หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 15 ฤๅษีไพร พระอาจารย์อุทกะ อายุ 75 ปี ท่านได้รับการยกย่องจากชนทั้งปวง ราวกับเป็นเทพยดาในร่างมนุษย์ พระอาจารย์อุทกะกำหนดให้สานุศิษย์ทุกคน เริ่มฝึกหัดปฏิบัตินับจากขั้นปฐมฐานที่สุด ดังนั้น พระสิทธัตถะจึงต้องเริ่มฝึกวิธีการบำเพ็ญฌานจากระดับที่ง่ายที่สุดอีกครั้ง แต่เพียง 2-3 สัปดาห์ พระองค์ก็ทรงแสดงให้พระอาจารย์คนใหม่เห็นว่า พระองค์ได้บรรลุฌานขั้นอากินจัญญายตนะมาก่อนแล้ว ปรากฏว่าพระอาจารย์อุทกะพึงพอใจมาก ท่านเห็นว่าคนหนุ่มแห่งราชสกุลผู้นี้มีศักยภาพที่จะเป็นทายาททางจิตวิญญาณสืบไป ท่านจึงตั้งใจอบรมสั่งสอนพระสิทธัตถะอย่างเอาใจใส่ที่สุด นี่แน่พระสมณโคดมสิทธัตถะ ในฌานขั้นอากินจัญญายตนะ หรือสภาวะที่ว่างเปล่าจากวัตถุนั้น ความว่างมิใช่เป็นสิ่งเดียวกับอากาศอันว่างเปล่าอีกต่อไป หรือสิ่งนี้ก็มิใช่สิ่งที่มักเรียกกันว่าวิญญาณ การรับรู้ทั้งหมดที่ยังหลงเหลืออยู่คือสัญญา ความกำหนดได้หมายรู้ และอารมณ์แห่งสัญญาเท่านั้น ดังนั้นหนทางแห่งการหลุดพ้นคือการข้ามพ้นจากสัญญาทั้งปวง พระสิทธัตถะตรัสถามด้วยความเคารพว่า ข้าแต่อาจารย์ หากบุคคลขจัดสัญญาออกไปหมดสิ้นแล้ว จะมีอะไรเหลืออยู่อีกเล่า หากไม่มีสัญญาแล้วไซร้ เราจะต่างไปจากท่อนไม้และก้อนหินอย่างไร ท่อนไม้หรือก้อนหินมิใช่จะปราศจากซึ่งสัญญา สิ่งไม่มีชีวิตคือสัญญาความกำหนดได้หมายรู้ในตัวมันเองอยู่แล้ว ท่านจะต้องบรรลุถึงสภาวะการรับรู้ ในขั้นที่สามารถขจัดได้ทั้งสัญญาและอนาสัญญา นี่คือฌานที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งเป็นฌานอันเข้าถึงภาวะมีสัญญาก็ไม่ใช่ ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ สมณะหนุ่ม บัดนี้ไป ท่านจะต้องเข้าถึงฌานในขั้นนั้น แล้วพระสิทธัตถะก็ทรงอำลาไปบำเพ็ญฌานของท่าน ภายในเวลาเพียง15วัน ท่านก็บรรลุฌานสมาธิขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ พระสิทธัตถะทรงพบว่าสภาวะดังกล่าวนี้ช่วยให้บุคคลไปพ้นจากวิญญาณการรับรู้อารมณ์ขั้นธรรมดาทั้งปวง แต่เมื่อใดก็ตามที่พระองค์ออกจากสภาวะฌานนั้น ก็ทรงพบว่า แม้ฌานขั้นนี้จะวิเศษเพียงใด แต่ก็ไม่สามารถให้คำตอบต่อปัญหาเรื่องชีวิตและความตายได้ มันอาจจะเป็นสภาวะอันสงบที่สุดที่ควรเข้าไปอิงอาศัยอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่กุญแจที่ไขไปสู่ความจริงได้ เมื่อพระสิทธัตถะกลับไปหาพระอาจารย์อุทกดาบสรามบุตร พระองค์ทรงได้รับคำยกย่องอย่างสูงส่งจากพระอาจารย์ ผู้จับพระหัตถ์ของพระสิทธัตถะ พร้อมกับเอ่ยว่า พระสมณโคดม ท่านเป็นศิษย์ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราเคยมีมา ท่านสามารถประสบความสำเร็จก้าวหน้าอันใหญ่หลวง ภายในระยะเวลาอันสั้น ท่านได้บรรลุฌานขั้นสูงสุดในระดับเดียวกับเราแล้ว เราชรานักแล้ว คงอยู่ในโลกนี้ได้ไม่นาน หากท่านพำนักอยู่ที่นี่ เราทั้งสองสามารถร่วมกันเป็นผู้นำหมู่คณะ เมื่อเราถึงแก่กรรมแล้ว ท่านก็จะได้ดำรงตำแหน่งสืบแทนเรา ในฐานะเจ้าสำนักต่อไป อีกครั้งหนึ่งที่พระสิทธัตถะทรงตอบปฏิเสธอย่างสุภาพ พระองค์ทรงทราบว่าฌานสมาธิขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะมิใช่เป็นกุญแจไขไปสู่ความหลุดพ้นจากสังสารวัฏ เมื่อเป็นเช่นนี้ พระองค์ก็จำต้องแสวงหาต่อไป พระองค์ทรงแสดงความสำนึกในบุญคุณอย่างสุดซึ้งต่อพระอาจารย์และหมู่คณะ และแล้วก็เสด็จจากไป เพื่อนสหธรรมิกทุกท่านรักพระสิทธัตถะ ต่างพากันเสียใจที่เห็นพระองค์จากไป ในระหว่างที่พำนักอยู่ที่สำนักของพระอาจารย์อุทกดาบสรามบุตรนั้น พระสิทธัตถะได้ผูกมิตรกับสมณะรูปหนึ่งชื่อโกณฑัญญะ ผู้เลื่อมใสในพระสิทธัตถะเป็นอันมาก โดยนับถือพระสิทธัตถะทั้งในฐานะของพระอาจารย์และกัลยาณมิตร ไม่มีผู้ใดในสำนักยกเว้นพระสิทธัตถะที่ได้บรรลุฌานขั้นอากินจัญญายตนะ มิยายต้องเอ่ยถึงฌานขั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ โกณฑัญญะรู้ดีว่าท่านเจ้าสำนักได้หมายตาเลือกพระสิทธัตถะไว้เป็นทายาททางจิตวิญญาณของท่าน เพียงแต่ได้เห็นพระสิทธัตถะ ก็ช่วยให้โกณฑัญญะมีศรัทธา ในการบำเพ็ญเพียรของตน โกณฑัญญะมักมาข้องแวะกับพระสิทธัตถะอยู่เนืองๆ เพื่อศึกษาเรียนรู้จากท่าน สัมพันธภาพพิเศษระหว่างท่านทั้งสองจึงงอกงามขึ้น โกณฑัญญะเศร้าเสียใจในการจากไปของสหาย ท่านติดตามพระสิทธัตถะลงมาส่งยังเบื้องล่างภูเขา และเฝ้ามองจนกระทั่งพระสิทธัตถะ ลับหายจากคลองสายตา จึงเดินกลับขึ้นภูเขา พระสิทธัตถะทรงสำเร็จความรู้มากมายจากพระอาจารย์ทั้งสอง ผู้มีชื่อเสียงว่าเป็นอาจารย์สอนสมาธิที่ยอดเยี่ยมที่สุดในแผ่นดิน แต่กระนั้นก็ตาม ปัญหาใหญ่เรื่องการหลุดพ้นจากความทุกข์ ยังคงคุกรุ่นอยู่ภายในพระองค์ตลอดเวลา ทรงตระหนักว่าบางทีพระองค์อาจจะไม่สามารถเรียนรู้อะไรมากกว่านี้อีกแล้ว จากอาจารย์สำนักอื่นๆทั่วแผ่นดินนี้ ดังนี้แล พระองค์จึงทรงรู้ว่าต่อแต่นี้ไปจำต้องแสวงหากุญแจแห่งการตรัสรู้ด้วยลำพังพระองค์เอง